สวัสดีครับ notebook ตัวนี้ครับพงสามารถถือได้ด้วยมือเดียวง่ายๆเลยนะครับ LG Gram ตัวนี้เป็น notebook ที่มีความน่าสนใจหลายอย่างครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของ LG Gram ตัวนี้นะครับ ผมว่าพูดถึงเรื่อง notebook หน้าจอ 16 นิ้วทั่วๆไปก่อนดีกว่านะครับ เท่าที่พงเคยจับเคยรีวิวเคยใช้มาเนี่ยนะครับ หลายตัวมากๆ notebook ทำงานหน้าจอ 16 นิ้ว น้ำหนักก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ 1.4 1.5 กิโลกรัมนะครับจริงๆ 1.4 เนี่ยหาน้อยมากส่วนใหญ่ 1.5 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำหนักมาตรฐานของ notebook 16 นิ้วเนี่ย น้ำหนัก 1.8 กิโลกรัม เราก็ยังเห็นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะพูดถึง section ที่เป็น gaming เนี่ย ก็อาจจะกระโดดไปที่ราวๆ 2.5 ถึง 3 กิโลกรัม เราก็ยังเคยเห็นกันครับ แต่ว่า LG Gram ตัวนี้นะครับ น้ำหนัก 1,350 กรัมครับ หรือถ้าพูดเป็นกิโลก็ 1.35 กิโลกรัมครับ แต่ว่าได้หน้าจอที่ใหญ่ถึง 17 นิ้วเลยครับก็เป็น notebook ที่มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเบาพกพาง่าย จะเห็นว่าการถือด้วยมือเดียวเนี่ยเปลี่ยนมือไปเปลี่ยนมือมาจะคว่ำลงก็ยังใช้งานก็ยังถือได้ง่ายนะครับ แล้วก็พอหน้าจอขนาดใหญ่เนี่ยมันสามารถใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับคนทำงานหลายประเภทครับ แล้วหน้าจอที่ LG ใส่มาให้เนี่ยคุณภาพสูงมากๆนะครับ สูงน่าจะอยู่ในระดับ top ของ notebook ฝั่ง Windows ที่พงเคยใช้งานมาครับทีนี้ notebook ตัวนี้ยังมีความน่าสนใจอีกหลายอย่างครับ ผมว่าในคลิปนี้เดี๋ยวค่อยๆไปไล่ไปเรียงกันนะครับว่า notebook LG Gram ตัวนี้น่าสนใจยังไงบ้าง notebook LG Gram ตัวนี้นะครับ อย่างแรกที่พงรู้สึกประทับใจมากๆ คือน้ำหนักมันเบาครับ แล้วมันก็ได้หน้าจอที่ใหญ่มากครับ เมื่อเทียบกับ notebook ที่พงใช้อยู่ในทุกๆวันเป็น daily use เนี่ยนะครับ หน้าจอ 14 นิ้วครับ แต่ว่าน้ำหนัก 1.6 กิโลกรัมหมายความว่าถ้าพงแบกออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ เปลี่ยนเครื่องเนี่ยน้ำหนักจะลดมา 3 ขีดหรือว่า 300 กรัมครับ แล้วก็ได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นอีก 3 นิ้วเลยครับ คือตอนที่พงใช้เนี่ยหน้าจอ 14 นิ้ว แล้วเปลี่ยนมาเป็น 17 นิ้วเนี่ยนะครับ เปลี่ยนโลกไปเป็นคนละใบเลยครับ จะทำงานจะดูข้อมูลอะไรเนี่ยง่ายสบายตาไปหมดเลยครับทีนี้ notebook เครื่องนี้นะครับ มันยังมีจุดเด่นที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าหน้าจอเนี่ยมันดีมากๆนะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของหน้าจอนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ย ถ้าเกิดเรา standby ไว้ เวลาที่จะ login เข้าเครื่องเนี่ยนะครับ ก็เอานิ้วแตะลงไป มันก็จะ login เข้าเครื่อง แล้วก็ใช้เวลาที่รวดเร็วมากๆครับ แค่ประมาณ 3 วินาทีเท่านั้นเองครับ คือตัวปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ก็จะมีฝังเซ็นเซอร์เอาไว้สแกนลายนิ้วมือครับ เวลาที่จะ login เข้าเครื่อง มันก็สามารถ login เข้าไปได้รวดเร็วครับ ไม่ต้องกรอก password ด้วย อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ที่พงทำให้ดูนะครับ มันรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆครับ เดี๋ยวพงลองให้ดูอีกทีก็ได้นะครับว่ามันรวดเร็วแล้วก็แม่นยำจริงๆ ตรงนี้เปิดเครื่องมานะครับ พงแตะเข้าไป แค่นี้ตัวเครื่องพร้อมใช้งานแล้วครับ มันสามารถใช้งานได้ดีมากๆ ทีนี้หน้าจอขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าความละเอียดของหน้าจอไม่สูงเนี่ย เวลาดูเนี่ยเราก็จะเห็นภาพมันไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้จุดเด่นของ notebook LG Gram เนี่ยต้องบอกว่ามันผลิตจากแบรนด์ LG นะครับ หมายความว่าหน้าจอเนี่ยจะได้ panel ที่สุดยอดแน่นอน เพราะว่า LG เป็นผู้ผลิตตัว panel ของจอชั้นนำของโลกอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องคุณภาพ หรือว่าเรื่องปริมาณการผลิตเนี่ย ตรงนี้ LG ได้เปรียบมากๆครับทำให้หน้าจอที่ LG เลือกใช้เนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอ IPS ที่ผมคิดว่ามันดีในระดับ top ของ notebook ฝั่ง Windows เท่าที่ผมเคยลองใช้มาครับ ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้มากถึง 2K นะครับ จริงๆมากกว่า 2K นิดนึงด้วย เพราะว่าเป็นหน้าจออัตราส่วน 16:10 ครับตรงนี้ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 2560 คูณกับ 1,600 พิกเซลประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ตีจริงๆก็ประมาณ 2.5K ครับ แล้วหลังจากที่พงลองใช้งานนะครับ เวลาพงเปิดกราฟหุ้นหรือว่ากราฟคริปโตดูเนี่ย จากหน้าจอ 14 นิ้วขยายมา 17 นิ้ว ตรงนี้มันเห็นรายละเอียดชัดเจนแตกต่างกันมากๆครับ แล้วก็เรื่องสีสันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ LG ให้หน้าจอ IPS ที่มีตัวเปอร์เซ็นต์ของ DCI-P3 เนี่ยสูงมากครับ ขอบเขตสีแสดงได้กว้างมากถึง 99 DCI-P3 หมายความว่าคนทำงานกราฟิกเนี่ยหรือว่าคนตัดต่อรูปภาพนะครับ สามารถใช้งานหน้าจอตัวนี้ได้สบายๆครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการตัดต่อเอามาทำคอนเทนต์วิดีโอเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายครับ เรื่องสเปคเนี่ยสามารถใช้งานตัดต่อวิดีโอแบบไม่ได้หนักหน่วงได้ แล้วก็สามารถที่จะหน้าจอแสดงผลได้เที่ยงตรงของสีด้วยครับ คือวิดีโอเนี่ยในระดับภาพยนตร์นะครับ เราต้องการขอบเขตสีที่กว้างถึง 100 DCI-P3 ตัวนี้อยู่ที่ 99% เพราะฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้ครับว่าหน้าจอจะเป็นหน้าจอที่ให้ความเที่ยงตรงของสีได้ดีนะครับ มีขนาดที่ใหญ่ ตรงนี้ใช้งานได้หลากหลาย คนที่ใช้งาน Excel ก็สบายครับ หน้าจอใหญ่มากๆ นอกจากนี้คนที่ใช้งาน Excel เนี่ยน่าจะชอบครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size เลยนะครับ ตัวแป้นพิมพ์เนี่ยมีระยะการกดหรือว่าตัว Travel Key อยู่ที่ 1.65 มิลลิเมตรครับ notebook ทั่วๆไปเนี่ยยิ่งเป็น notebook แบบบางๆนะครับตัว Travel Key เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 มิลลิเมตรหรือว่าหลายๆรุ่นเนี่ยตอนนี้เขาก็จะพัฒนานะครับมาที่ 1.5 มิลลิเมตรแต่ว่า LG Gram ให้ที่ 1.65 มิลลิเมตรครับ เวลาใช้งานเนี่ยกดลงไปนะครับ ตรงเนี้ยรู้สึกได้เลยครับว่า Travel Key มันสูงแล้วมันก็พิมพ์สนุกกว่านะครับ ให้ feeling ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ดีกว่า ทีนี้คีย์บอร์ดแบบ full size เนี่ยนะครับยังมี numpad มาให้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงาน Excel คนที่ต้องป้อนตัวเลขเยอะๆ ใช้งาน notebook ตัวนี้นอกสถานที่ได้ถูกใจแน่นอนครับ นอกจากนี้ตัวแป้นพิมพ์นะครับยังมีขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือตัวคีย์แต่ละคีย์เนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าปกตินิดนึงครับตรงนี้เวลาพิมพ์เนี่ยไม่เคยลั่นเลยนะครับ feeling ของตัวแป้นพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็ให้ความรู้สึกแน่นแล้วก็ไม่มีเสียงดังครับไม่ไปรบกวนผู้อื่นด้วย ซึ่งแค่เรื่องหน้าจอกับคีย์บอร์ดตรงนี้พงว่าหลายๆคนก็สบายใจแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์นะครับ คนที่ทำงาน Excel โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกรอกตัวเลขเยอะๆ หรืออาจจะเป็น graphic designer หรือคนทำงานเกี่ยวกับกราฟิกเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยพงว่าตอบโจทย์แล้วก็มอบประสบการณ์การใช้งานที่ดีให้แน่นอน แต่ว่า notebook LG Gram ยังให้อะไรมากกว่า notebook รุ่นอื่นๆที่เป็น notebook พกพาในท้องตลาดด้วยนะครับ ปกติ notebook ที่เน้นการพกพานะครับจะเน้นขนาดที่บางแล้วก็เล็กประหยัดพลังงานประหยัดชิ้นส่วนภายในเครื่องนะครับทำให้พอร์ตต่างๆที่มีสำหรับการเชื่อมต่อเนี่ยเขาให้มาไม่ค่อยครบครันเท่าไหร่ครับบางรุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่ามี USB-C ที่เป็นเวอร์ชัน 4.0 แค่ 2 พอร์ตนะครับแต่ว่าตัว LG Gram เนี่ยให้มาเพียบเลยครับตัว USB-C ที่ทาง LG ให้มาก็ยังรองรับตัว Thunderbolt 4 2 พอร์ตเลยนะครับแล้วก็รองรับตัว USB 4.0 ทั้ง 2 พอร์ตเหมือนกันด้านซ้ายมือของตัวเครื่องเนี่ยจะมี HDMI ที่เป็นมาตรฐานมาให้ 1 พอร์ตนะครับแปลว่าอยากจะ present งานอยากจะต่อมอนิเตอร์แยกหรือต้องการใช้งานอะไรที่เป็น HDMI out ก็สามารถใช้งานได้ง่ายครับรวมถึงพอร์ตหูฟังอยู่ด้านซ้ายด้วยครับเวลาจะต่อหูฟังเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะถนัดขวาครับเราก็จะไม่เกะกะตัวสายหูฟังครับส่วนพอร์ตด้านซ้ายเนี่ยนะครับมี USB A เวอร์ชัน 3.2 มาให้ 2 พอร์ตครับใช้งานได้ง่ายครับคนที่ยังต้องใช้งาน USB A อยู่แล้วต้องการพอร์ตที่มีความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยพอร์ตนี้ก็ยังมีมาให้อยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ USB A ไม่ต้องพก dongle ด้วยนะครับแล้วก็มีพอร์ต Micro SD card มาให้สำหรับอ่าน Micro SD card อีก 1 ช่องครับ Kensington Lock ก็มีนะครับอยู่ด้านบนสุดของด้านขวามือตรงนี้ครับก็เรียกว่าพอร์ตเนี่ยสามารถใช้งานได้ครบครันครับส่วน trackpad ตรงนี้มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับ iPhone 13 แล้วก็มีอัตราส่วนอยู่ที่ 16:10 ล้อไปกับหน้าจอครับเวลาที่เปิดคอนเทนต์หลายๆอย่างหรืออยากจะเลื่อนตัว cursor เมาส์จากมุมนึงของหน้าจอไปสุดอีกมุมหนึ่งของหน้าจอเนี่ยไม่ต้องเอานิ้วลากออกจาก touchpad เลยเพราะว่ามันมีขนาดใหญ่มากเวลาทำงานไม่ติดขัดในเรื่องการใช้ touchpad เลยครับจริงๆเมื่อกี้มีอีกจุดหนึ่งที่พงยังไม่ได้บอกนะครับว่าจุดเด่นของ notebook เครื่องนี้มีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับตัวพอร์ต USB-C นะครับเวอร์ชัน 4.0 ที่ LG ใส่มาให้เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษนะครับแม้ว่าแบตเตอรี่ของ notebook เครื่องนี้จะใช้งานได้ยาวแบบแทบจะ all day นะครับแต่ว่าเวลาใช้งานแล้วบางทีเราอาจจะลืมปลั๊กชาร์จออกไปแล้วในเวลาที่กระทันหันจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่มีอะแดปเตอร์เข้ามาชาร์จนะครับเราสามารถใช้นี่ครับ power bank ชาร์จเข้าไปได้ด้วยครับมันสามารถชาร์จเข้าไปใช้งานไปได้ด้วยนะครับตรงเนี้ยไม่ต้องพกสายยาวก็ได้ครับผมว่าสายสั้นๆหรือสายที่จะใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปเนี่ยนะครับใช้งานได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูครับแล้วก็ตรงนี้พอชาร์จขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นโลโก้แล้วครับว่า notebook เครื่องนี้กำลังชาร์จไฟด้วย power bank อยู่นั่นเองครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า notebook เครื่องนี้มันตอบโจทย์การใช้งานหลายๆอย่างครับและนอกจากนี้นะครับยังมีสิ่งที่ทำให้ LG ตัวนี้มันน่าใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของวัสดุครับ notebook ที่ใหญ่ถึง 17 นิ้วขนาดนี้นะครับ มีคุณภาพ มีชิ้นส่วน มีส่วนประกอบต่างๆ ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักเลยอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ว่าเวลาใช้งานหรือว่าเวลาจะพกพาไปไหนมาไหนเนี่ย ถือด้วยมือเดียวได้ครับ สาเหตุหลักๆนะครับ ก็คือวัสดุที่ LG เอามาผลิตโน๊ตบุ๊ก LG Gram ตัวนี้ครับ ตรงนี้ทาง LG เลือกใช้เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ มันจะให้น้ำหนักที่เบา แต่ว่ายังคงความแข็งแรงแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าพลาสติกครับ รวมถึงผิวสัมผัสเนี่ยนะครับ LG ทำมาได้ดีมากครับ มีการปรับปรุงตัวผิวสัมผัส แล้วก็ finishing เนี่ยปรับปรุงมาผลิตมาได้เนียนครับ เวลาวางเนี่ยสบายมือครับ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเย็นด้วยนะครับ เวลาใช้งานไปเนี่ยแน่นอนครับ มันให้อุณหภูมิเย็นๆเนี่ยดีกว่าอุณหภูมิอุ่นๆอยู่แล้วครับ แล้วก็มีความแข็งแรงความคงทนมากกว่าพลาสติกแน่นอนครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้โน๊ตบุ๊กเครื่องนี้เรามั่นใจได้ครับว่ามันแข็งแรงจริง แล้ว LG ยังทำให้เรามั่นใจถึงความแข็งแรงได้อีกครับ โดยการเอาโน๊ตบุ๊กเครื่องนี้ไป test ในมาตรฐาน US Military Grade 810G ครับ ตรงนี้ทดลองให้ดูนะครับ ก็ลอง take ไปครับ ทุบไปหนักๆ 3 ครั้งนะครับ โต๊ะสะเทือน โต๊ะขยับนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าพง login เข้าเครื่องก็ยัง login เข้าไปได้ง่ายครับ พงเปิดโฟลเดอร์เนี่ยก็ยังเปิดได้นะครับ เปิดตัวโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ยังเปิดได้ง่ายครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้พงมั่นใจครับว่าเวลาใช้งาน LG Gram ก็ยังใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงความคงทนพกพาได้สะดวกครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วครับว่าตรงนี้ long take จริงๆ ไม่มีตัดกล้องไปมานะครับ อาจจะมีตัดแค่ตอนที่เปลี่ยนไปกล้องที่2นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่ามันยังใช้งานได้อยู่ อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆอาจจะสงสัยแต่ตรงนี้พงยืนยันอีกทีนะครับว่าเป็น long take จริงๆ พงไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใด ทีนี้มาถึงเรื่องประสบการณ์การใช้งานบ้างดีกว่านะครับ ตรงนี้พงแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อหลักๆครับ หัวข้อแรก เวลาที่เราจะ input ข้อมูลต่างๆ อะไรลงไปให้ในตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย มันก็จะมีคีย์บอร์ด แล้วก็มี touchpad นะครับ ซึ่งตรงนี้พงอธิบายไปแล้วว่ามันใช้งานได้ดียังไงบ้างครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่เราจะรับข้อมูลจากตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ จอภาพพงอธิบายไปแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้ดียังไงบ้างครับ อาจจะทวนสั้นๆนะครับ ตัวจอภาพเนี่ยเป็น IPS คุณภาพสูงมากๆที่ LG ใส่มาให้ครับ แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 2.5K ขนาดใหญ่มากครับ 17 นิ้วดูได้เต็มตา แล้วก็มีความสว่างอยู่ที่ 400 nits ครับ แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดครับ ก็คือในเรื่องของลำโพงทาง LG เนี่ยเอาไป tuning นะครับได้มาตรฐาน DTS X Ultra ครับ ตรงนี้ทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยมันอยู่ในระดับมาตรฐานครับ แล้วก็ให้คุณภาพที่ดีมากๆ ตัว DTS X Ultra จะทำให้เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยมีความเป็น3มิตินะครับ แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดี แต่ตรงนี้ผมต้องพูดความจริงกับทุกคนนะครับว่าโน๊ตบุ๊กเครื่องนี้เท่าที่ผมใช้งานมาเนี่ย ไม่ใช่ notebook ที่ให้คุณภาพเสียงดีที่สุดในระดับฝั่ง Windows ครับ แต่ว่ายังอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางบนนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยอาจจะบางไปสักเล็กน้อยครับ แต่ว่ายังให้มาตรฐานที่ดีอยู่ครับ แล้วก็ทีเด็ดสุดๆเลยนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยเปิดกลาง เปิดดัง เปิดดังที่สุดตัวนี้ไม่มีเสียงพร่าไม่มีเสียงแตกเลยครับ แล้วก็ทุกเสียงเนี่ยยังคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ให้ balance ที่เหมือนเดิมเลย notebook บางรุ่นเนี่ยหรือว่าลำโพงไม่ว่าจะลำโพงของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีคุณภาพไม่ดีเวลาที่เราเปิดดังนิดนึง หรือว่าเปิดใกล้ดังสุดเนี่ยนะครับ เราจะได้ยินเสียงครับว่ามันอาจจะมีอาการพร่าหรืออาการแตกบ้างนะครับ แต่ว่า notebook ตัวนี้ไม่เจอเลยครับ เรียกว่า LG ใส่ชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็จูนซอฟต์แวร์มาให้กลมกล่อมมากครับ มีคุณภาพดีในทุกๆส่วนจริงๆ แล้วก็ตรงนี้ครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าพูดมาตั้งนานละ ไม่บอกสเปคกันเลย notebook เครื่องนี้จะใช้งานได้แรงแค่ไหนครับ แน่นอนครับ notebook บางๆแบบนี้ครับ สมัยนี้ปี 2022 แล้วตัว Hard Drive เนี่ยให้เป็น Solid State Drive แล้วครับ ลื่นแน่นอน แล้วก็ตัว CPU เนี่ยให้เป็น Intel Core i7 ใน Generation ที่ 11 ครับ รหัส 1195G7 แล้วก็ได้ Intel Evo ด้วยนะครับ สามารถใช้งานได้ยาวครับ เพราะว่าผ่านมาตรฐาน Intel Evo เวลาพับหน้าจอปิดลงมาหรือว่า Sleep หรือ Standby เครื่องนะครับ แบตเตอรี่ไหลออกไปน้อยมากๆครับ ไม่ใช่ว่าเราปิดหน้าจอไว้สักครึ่งวันเปิดมาแบตเตอรี่ low หรือว่าแบตเตอรี่หมดอย่างเงี้ยนะครับ notebook ตัวนี้ไม่เจอปัญหานั้นแน่นอนครับ เพราะว่า Intel Evo เนี่ยให้ประสบการณ์การใช้งานของ notebook ฝั่ง Windows ที่ดีอยู่แล้วครับ พงทดสอบมาหลายรุ่น พงก็จะรู้สึกทุกครั้งว่า Intel Evo เนี่ยถ้ามีแปะมาเนี่ยเราชื่นใจมั่นใจแล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆครับ โดยรวมเนี่ย notebook เครื่องนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานหลายอย่างนะครับ จากที่พงลองใช้งานมาเองแล้วพงก็บอกกับทุกคนได้มั่นใจนะครับว่าน้ำหนักเบาพกพาได้ง่ายจริงๆครับ คีย์บอร์ดพิมพ์สนุกมาก แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือจอแล้วก็น้ำหนักนี่แหละครับ จอดีมากๆ เวลาที่พงอยู่ด้านนอกบ้านเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะดูกราฟคริปโตหรือว่าดูกราฟหุ้นนะครับ แล้วก็ เป็นการที่จะบริหารพอร์ตไปด้วยนะครับ หลายๆคนตอนนี้อาจจะรู้ว่าพงเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องการลงทุนมากๆนะครับ ตรงนี้เวลาที่ดูกราฟเนี่ยโอเค มันสบายตาครับ แล้วสีสันเนี่ยมันก็คมชัดสดใสจริงๆ มันดูกราฟง่ายครับ จะเขียวจะแดงหรือว่าเราจะตีเส้นสีต่างๆเนี่ยมันเห็นได้ง่ายได้ชัดเจนครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมาเพ่งครับ เวลาดูนานๆเนี่ยอาการปวดตาอาการตาล้าก็น้อยกว่า notebook 14 นิ้วชัดเจนมากๆครับ ก็เป็นอะไรที่พงอยากจะบอกกับทุกคนครับว่ายังยืนยันว่าเทรดเดอร์เนี่ย notebook เครื่องนี้ถูกใจแน่นอนครับกราฟิก notebook เครื่องนี้ก็ถูกใจแน่นอน หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการพกพาไปทำงานนอกบ้านแล้วต้องการหน้าจอใหญ่ๆ notebook เครื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับในวิดีโอนี้ก็คงลงรายละเอียดประมาณนี้ครับกับ LG Gram พงว่ามันเป็น notebook พกพาที่น่าใช้มากๆครับก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการ notebook แนวนี้อย่าลืมมองดู LG Gram นะครับยังไงวิดีโอนี้ผมขอลาเท่านี้แล้วกันครับถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆกันบ้างครับและยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ